สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับบ้านสวยๆกับ OK Home บ้านที่ใครๆก็ชอบค่ะ บ้านหลังนี้โอ้โห สวยมากๆ พร้อมเข้าอยู่กับหมู่บ้านนันทยาคลอง6หลังนี้มีขนาด 37 ตารางวา ฟังก์ชันครบจัดเต็มเลยค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ไม่ยากเลยนะคะ อยู่เส้นธัญญะวังน้อยใกล้ดูโฮม เทคโนโลยีราชมงคลคลอง 6 หลังนี้เคาะแล้วค่ะ ราคาเพียง2,500,000 บาทเท่านั้นแหมบ้านหลังนี้ขึ้นมาชั้น2นะคะก็ จะมีห้องครบครันเลยสำหรับชั้นแรกค่ะ ก็จะมีการปูกระเบื้องนะคะ มีห้องใต้บันไดห้องน้ำสวยสไตล์โมเดิร์นสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ แอบกระซิบนิดนึงเห็นพิธีกรนิดหนึ่งนะคะ เดินไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเจอกับห้องครัวนะคะ โอ้โหสวยมากๆ เราปูกระเบื้องให้ชิดฝ้าเลยค่ะ มีซิงค์นะคะล้างจาน แล้วก็จะมีประตูเปิดเข้าไปก็จะเจอห้องเรียกว่าห้องหลังบ้านนะคะ เป็นหลังบ้านที่เราแบบว่า ว่างมากๆขึ้นบันไดมาก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งเลยค่ะ ลูกตั้งลูกนอนนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งเลยทาสีใหม่เรียบร้อย เดินอีกไปสักนิดค่ะ โอ้โห บันไดสวยมากเลยนะคะ ทาสีใหม่ห้องชั้น2ค่ะ ก็จะเป็นฟังก์ชัน 3 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะมีขนาดเท่าๆกันนะคะ กว้างมากๆ โอ้โห มีมุ้งลวดเหล็กดัดเพียบพร้อม ห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยหินตกแต่งนะคะ ก็ปูกระเบื้องให้ชิดฝ้าเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆเลยพร้อมเข้าอยู่ค่ะ ห้องนอนจะเป็นห้องนอน master bedroom นะคะ ห้องนอนนี้กว้างมากๆ พร้อมกับมีนะคะ ประตูบานเลื่อนไปพบกับชานด้านนอกได้นะคะ ดูวิวได้ด้วย โอ้โห ครบครันมากๆ ราคาจบเพียงแค่2,500,000 บาทเท่านั้น อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย